ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนระบุว่ามีแผนที่จะล้มรัฐบาลก่อนวันที่ แปด ตุลาคม เรื่องนี้บุคคลใกล้ชิดรัฐบาลออกมาตอกย้ำนะคะว่ากำลังจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะตามหลักโหราศาสตร์ดวงชะตาของรัฐบาลกำลังอ่อนแอก่อนวันที่ แปด ตุลาคมและบอกว่าอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงที่กำลังเกิดขึ้นก็คือการตรวจสอบขององค์กรอิสระ แต่ถ้าดูอีกด้านหนึ่งความพยายามที่จะออกมาพูดว่ามีแผนที่จะล้มรัฐบาลอาจจะเป็นหนึ่งในความพยายามที่จะกระชับความสัมพันธ์และเน้นความสามัคคีของบุคคลที่สนับสนุนรัฐบาลค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวราวิช ชิมมณีค่ะ
ดูดิแม้กระทั่งเรื่องของการเมืองนอกสภา การเมืองข้างถนน การเมืองปิดถนนทำทุกเรื่อง ซึ่งวันนี้มันถามว่า ทำอย่างนี้เพื่ออะไร แล้ววันนี้ก็ประกาศด้วยว่าไม่ใช่ประกาศอะคือเป็นที่รู้กันภายในว่า จะต้องเอารัฐบาลล้มให้ได้ภายในวันที่แปดตุลาคมผมก็รู้ว่าแปดตุลาเป็นวันอะไร ถือฤกษ์ถือยามอะไร ซึ่งมันตลกอ่ะผมว่ามันไม่ยอม
รู้ตัวล่วงหน้าว่ามีกลุ่มจ้องล้มรัฐบาลก่อน
ไม่อยู่ในกติกา
แปดตุลาคมถ้อยคำจากอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์
หาทาง ให้ทุกฝ่าย เข้ามาสู่ในวงนี้ให้มากที่สุด แล้วก็เอาเรื่องที่ไม่
นอกจากความเชื่อเรื่องดวงชะตาอาจจะต้องประเมินปัจจัยทางการเมืองและกฎหมายที่รัฐบาลกำลังอยู่ในความเสี่ยง นายวรชัยเหมะสสพรรคเพื่อไทยและแกนนำนปชเชื่อว่าองค์กรอิสระจะลงดาบคณะรัฐมนตรีจากโครงการรับจำนำข้าวซึ่งหมายถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช ที่บอกว่าจะตรวจสอบทุจริตโครงการนี้โดยเร็ว แต่ที่มองข้ามไม่ได้เช่นกันก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาสวและร่างพรบกู้เงินสองล้านล้านบาทที่ฝ่ายตรงข้ามยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความขณะที่นักกฎหมายอย่างศาสตราจารย์คณิต ณ นครและนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญเคยให้ความเห็นว่าอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญ ถ้ามองการเมืองนอกสภารัฐบาลก็ผ่านการชุมนุมมาหลายครั้งกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากองทัพประชาชนองค์การพิทักษ์สยามกลุ่มหน้ากากขาวและอีกสารพัดดูจะไม่มีพลังสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยในระยะนี้เหลือแต่ชาวสวนยางที่ยังปักหลักชุมนุมแต่ส่วนหนึ่งก็รับข้อเสนอลดปัจจัยการผลิตไปแล้ว การเมืองนอกสภาอาจจะไม่อยู่ในปัจจัยล้มรัฐบาลอย่างที่อดีตนายกทำนายไว้ เช่นเดียวกับกองทัพก็ไม่เห็นสัญญาณยึดอำนาจแม้คลิปเสียงคล้ายพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารัฐมนตรีช่วยกลาโหมกับอดีตนายกรัฐมนตรีที่เชื่อกันว่าจะทำให้สัมพันธ์รัฐบาลกับกองทัพร้าวฉานแต่ดูจากภายนอกก็ไม่เห็นท่าทีอย่างที่ว่า
ก็เรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะก็วันนี้ ก็เป็นวันแรกค่ะที่ดิฉันเข้ามา
ตรงกันข้าม นับตั้งแต่นายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมแทบจะเห็นพ้องต้องกันทุกเรื่องปรับย้ายนายทหารระดับสูงที่ผ่านมามีฝุ่นตลบบ้างแต่ก็ยังควบคุมได้
รับหน้าที่ทำงานหลังจากที่
เมื่อมองปัจจัยที่จะล้มรัฐบาลความเป็นไปได้มากที่สุดอาจจะอยู่ที่องค์กรอิสระ
อำนาจตัวเองเกินจากตามบทรัฐธรรมนูญแล้วไซ
อย่างที่อดีตนายกเคยส่งสัญญาณล่วงหน้าหลายครั้ง
ก็ ก็ถือได้ว่าองค์กรรัฐนั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อหลักแบ่งแยกอำนาจในระบอบประชาธิปไตยได้
อย่างเช่นการสกายมาที่เวทีนปช สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ วันนี้ก็ต้องขอร้องท่านศาลรัฐธรรมนูญว่า ขอให้สภานิติบัญญัติเขาทำหน้าที่ของเขาเถอะ เพราะการแบ่งแยกอำนาจชัดเจนและเขามาจากประชาชน เขามาจากประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ดีประชาชนก็ไม่เลือกเขาเอง
แม้จะมีปัจจัยเสี่ยงที่รัฐบาลกำลังเผชิญแต่ก็ผ่านมาหลายครั้งไม่รุนแรงอย่างที่คนในรัฐบาลมักจะออกมาคาดการณ์ในขณะที่พันตำรวจโททักษิณบอกว่ายังไม่มีเหตุผลต้องยุบสภาเร็ววันนี้
ว่าเออมันมันขาดอะไรแต่วันนี้มัน เหมือนกับไอ้ กางเกงขาดทุนอ่ะ
ตอกย้ำว่าความเชื่อของอดีตนายก
คือปากตรงนั้น
ว่ามีแผนล้มรัฐบาล
ตรงนี้ และถ้าจะเปลี่ยนตรงกางเกงเนี่ยเราก็มานั่งตกลงร่วมกันดีกว่า
อาจไม่ใช่สัญญาณถึงฝ่ายตรงข้ามเท่านั้น แต่นัยยะคือการสื่อสารกับฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลให้พร้อมรับมืออุบัติเหตุทางการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งก่อนและหลัง แปด ตุลาคมนี้ วราวิชิมณี ไทย พี บี เอส รายงาน
จะพัฒนาให้